24 มกรานี้นะครับคงได้รู้กันนะครับว่าพิธาจะได้กลับเข้าไปเป็นสสอีกครั้งหรือเปล่าก็อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับว่าจะวินิจฉัยออกมาในรูปแบบใดหรือออกวินิจฉัยออกมาอย่างไรนะครับก็ต้องรอรุ้นกันนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับทุกอย่างอยู่ที่ศาลเป็นผู้ตัดสินว่านะครับอะไรจะเกิดขึ้นกับนะครับคุณพิธาจะได้เข้ามาเป็นสสหรือจะหลุดจากสสไปเลยก็ต้องรอติดตามกันนะครับและก็หลังจากถ้าสมมตินะครับว่าวันนี้ศาลวินิจฉัยว่าคุณพิธาไม่ได้ผิดเรื่องของถือหุ้นสื่ออันนี้ก็คือคงจะจบไปแต่ถ้าเกิดว่าศาลนะครับวินิจฉัยว่าคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นสื่อก็คงจะมีอะไรตามมาเหมือนคุณศักดิ์สยามหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็ต้องรอติดตามกันยังไงก็คงต้องรอวันที่24 มกราคมนี้นะครับรู้ชี้ชะตาอย่างแน่นอนยังไงก็แล้วแต่ศาลเป็นผู้ตัดสินแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้ ทางพรรคก้าวไกลเองก็มีข้อมูลที่ออกมาเราก็เชื่อมั่นนะครับแล้วก็ให้นะครับกำลังใจกับคนที่หลายๆคนนะครับที่เชียร์พรรคก้าวไกลอยู่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับเรื่องหลักฐานนะครับที่มีอยู่เนี่ยพรรคก้าวไกลไม่ผิดในเรื่องของพิธาถือหุ้นสื่อแน่นอนซึ่งแน่นอนครับว่าจะผิดไม่ผิดอย่างที่ผมย้ำว่าศาลจะเป็นผู้ตัดสินแต่นะครับทางพรรคก้าวไกลเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนะครับบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ผิดยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถที่จะบอกได้แต่สุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินเองนะครับก้าวไกลเนี่ยเปิดหลักฐานชี้พิธารอดปมหุ้นสื่อเชื่อได้เข้าสภา 24 มกราคมนี้พรรคก้าวไกลเปิดหลักฐานชี้อย่างชัดเจนนะครับว่าพิธาเนี่ยรอดหุ้นสื่ออย่างแน่นอนเชื่อได้ว่าเข้าสภานะวันที่ 24 มกราคมนี้เมื่อวันที่ 21 มกราคมนะครับพรรคก้าวไกลเผยแพร่คลิปความยาวเนี่ย 7.03 นาที เปิดหลักฐานข้อเท็จจริงและเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลและสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลจะรอดพ้นจากคดีหุ้นสื่อไอทีวีได้กลับมาเป็นสสและอาจได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในรัฐสภาอีกครั้ง คลิปดังกล่าวเนี่ยนะครับ คลิปดังกล่าวพรรคก้าวไกลเนี่ยยกโพลต่างๆสะท้อนความนิยมของนายพิธาและพรรคก้าวไกลจนกระทั่งพรรคก้าวไกลคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง 24 พฤษภาคม 256 จากนั้นก็ยังระบุว่ามีขบวนการพยายามทำให้นายพิธาหลุดจากการเป็นสสส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อการโหวตนายกรัฐมนตรีจากการกล่าวหาว่าถือหุ้นสื่อนะครับถือหุ้นสื่อมวลชนอันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญก็ต้องบอกก่อนว่าการที่ ตามผลโพลต่างๆเนี่ยนะครับที่มีการชื่นชมนะครับพรรคก้าวไกลชื่นชมคุณพิธาเนี่ยแล้วก็เมื่อวันที่ 14 นะครับไม่ใช่วันที่ 24 วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 เนี่ยนะครับก็ ผลของการเลือกตั้งก็ออกมาอย่างชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลได้มาเป็นอันดับหนึ่งได้ทั้งสสเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่อเนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยนะครับเป็นอันดับหนึ่งก็คือส่งผลให้ตามนั้นแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีกับเหมือนกับว่า เอ๊ะมีการเล่นแร่แปรธาตุหรือเปล่าพยายามให้นะครับตามที่ข้อมูลที่คุณเคยพิธาคุณออกมาบอกว่าที่ต้องรีบโอนหุ้นหรืออะไรเนี่ยเพราะว่ามันมีขบวนการนะครับขบวนการที่พยายามให้ ITV เนี่ยกลับมาเป็นสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยต้องนะครับมีอะไรที่เกิดขึ้นและก็มีเรื่องของการที่มีคนไปร้องนะครับพยายามสกัดไม่ให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีพยายามไม่ให้พรรคก้าวไกลเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ก็อย่างที่บอกอย่างที่เราเห็นกันนะครับอย่างที่การติดตามข่าวมาทั้งหมดพรรคก้าวไกลเปิดหลักฐานซึ่งเป็นคลิปวิดีโอขณะ ITV เนี่ยออกอากาศวันสุดท้ายคือวันที่ 14 มกราคม 2551 นะ ก่อนหลังเวลา 00.00 จะปิดตำนาน ITV ไปตลอดกาลก็คือว่าพรรคก้าวไกลเองเนี่ยก็เปิดหลักฐานว่านะครับในวิดีโอนะครับที่มีการช่อง ITV มีการออกข่าวแล้วก็มีการบอกว่าประกาศปิดตำนานนะครับของ ITV นะครับเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2551 ขณะเดียวกันเนี่ยพรรคก้าวไกลก็เชื่อว่านายพิธาเนี่ยไม่ถูกตัดสิทธิ์หรือหลุดจากการเป็นสสเพราะ ITV เนี่ยไม่ได้เป็นสื่อมวลชนมานานแล้วด้วยเหตุผลดังนี้อันนี้ก็คือต้องบอกก่อนนะครับเป็นความเชื่อของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ความรู้สึกของพรรคก้าวไกลเองนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่คุณพิธาเนี่ยไม่ได้ถูกตัดจะไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองและก็ไม่หลุดจากการเป็นสสด้วยแต่ก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างนะครับศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยนะครับหนึ่งเนี่ยใบอนุญาตนะครับหนึ่งเนี่ยใบอนุญาตคลื่นความถี่เนื่องจาก ITV ถูกรัฐบาลไทยแจ้งยกเลิกสัญญาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ก็คือใบอนุญาตสัญญาเนี่ยของ ITV เนี่ยมันไม่มีแล้วเนื่องจากรัฐบาลไทยเนี่ยเป็นคนแจ้งยกเลิกสัญญานะไปแล้วตั้งแต่ปี 2550 นะครับ2ภายหลังมีการออกพรบ องค์การนะครับกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยเนี่ยก่อให้เกิดสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ส่งผลให้ ITV เนี่ยต้องเลิกประกอบกิจการโทรทัศน์รวมถึงยังมีคดีพิพาทเกี่ยวกับค่าเสียหายในชั้นศาลปกครองกับรัฐบาลไทย 3. นายคิมเนี่ยนะครับประธาน การประชุมผู้ถือหุ้น ITV ยืนยันต่อศาลว่า ITV ไม่ได้มีพนักงานไม่มีรายได้จากการทำสื่อไม่มีการทำสื่อและยังไม่มีแผนในการทำสื่อและถ้ายึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ไม่น่าเป็นห่วงเพราะศาลเคยเห็นว่าหากไม่มีรายได้จากการทำสื่อก็ไม่ถือว่าเป็นสื่ออันเนี้ยคือผมมองว่าถ้าอันเนี้ยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับก็อันนี้คือเป็นคำเชื่อและเป็นคำกล่าวอ้างนะครับเป็นข้อมูลที่จากพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเอาออกมา ว่านะครับประธานคิมเนี่ยนะครับผู้ถือหุ้นประธานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV เนี่ยมีการยืนยันต่อศาลถ้ายืนยันต่อศาลว่าไม่มีพนักงานไม่มีรายได้จากการทำสื่อไม่มีสื่อและไม่มีแผนทำสื่ออันเนี้ยก็น่าจะไม่ใช่สื่อนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราพูดกันวินิจฉัยกันนะครับแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันวิเคราะห์กันเนี่ยตามข้อมูลที่ออกมา 4. ไม่มีหลักฐานในการจดแจ้งการพิมพ์จึงไม่อาจเป็นผู้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสิ่งพิมพ์อื่นได้นะครับ 5. ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์วีดิทัศน์และสื่อโฆษณาจึงไม่อาจประกอบกิจการดังกล่าวได้ 6. ศาลปกครองสูงสุดเคยชี้ว่า ITV ไม่ปรากฏหลักฐานในการดำเนินการนะครับสื่อวิทยุนะครับโทรทัศน์แล้วนะครับหรือต่อให้สมมุติว่าเป็นสื่อมวลชนจริงนายพิธาก็มีหลักฐานว่าไม่ได้ครอบครองหุ้นตั้งแต่วันที่สมัครสสคือตั้งแต่วันที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ตอนเป็นสสปี 2562นายพิธาแจ้งชัดเจนว่าถือหุ้นดังกล่าวในฐานะผู้จัดการมรดกจากพ่อที่เสียชีวิต หรือหากศาลมองว่า ถือหุ้นสื่อจริงนะครับหุ้นดังกล่าวก็มีสัดส่วนนะครับเพียงแค่ 0.00348% เท่านั้นไม่สามารถครอบงำสั่งการให้กระทำการใดๆหรือไม่กระทำการใดๆได้ สรุปแบบให้เข้าใจง่ายๆก็คือ1เนี่ย ITV ไม่ได้เป็นสื่อ 2 ITV ไม่มีคลื่นความถี่ 3 ITV ไม่มีใบอนุญาต 4 ITV ไม่มี รายได้จากการทำสื่อ 5 นายพิธาถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกและ 6 นายพิธาถือหุ้นจริงก็เพียงถือเพียงแค่ 0.00348% ไม่สามารถ สั่งการหรือครอบงำได้พรรคก้าวไกลเน้นย้ำที่สำคัญคือตอนนี้ไม่มี ITV แล้วนายพิธาไม่เคยไปออกเวทีดีเบต ITV ไม่เคยใช้ ITV สร้างความนิยมให้กับตนและพรรค ITV ไม่เคยออกข่าวใส่ร้ายป้ายสีพรรคอื่น ITV ไม่ได้นั่งจัดรายการ fake news ให้ผู้อื่นเสียหายจนทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมขณะที่นายพิธามีความมั่นใจในข้อมูลข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทั้งหมดดังนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงและต้องกังวลรอติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในช่วงบ่ายของวันที่ 24 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่านายพิธาถูกกล่าวหาว่ามีหุ้นในสื่อมวลชน ITV ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นายพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับผู้แทนราษฎรชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 อันนี้คือเป็นข้อมูลที่ทางคุณพิธาออกมานะครับก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้วินิจฉัยว่า นะครับไอทีวีเป็นสื่อหรือเปล่านะครับและคุณพิธาถือหุ้นสื่อหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะไม่มีการไอทีวีไม่ใช่สื่อและก็ไม่ได้ถือหุ้นสื่อซึ่งแน่นอนครับว่า ก็มีคนมาแย้งนะครับมีการแย้งเรื่องของอันนี้ก็คือต้องบอกก่อนว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแหล่งอ้างอิงแต่ว่าอันนี้ก็คือมีแหล่งอ้างอิงว่า คนที่แย้งบอกว่ายังไงก็แล้วแต่ไอทีวีเป็นสื่อเนี่ย ไอทีวีเป็นสื่อเนี่ยเนื่องจากว่านะครับบริษัทไอทีวีเนี่ยยังจดทะเบียนนะครับยังจดทะเบียนเป็นผู้ประกอบกิจการสื่ออยู่นะครับเพราะในการจดทะเบียนเนี่ยมันจะมีคำร้องนะครับแล้วก็ในการจดทะเบียนเนี่ยบริษัทไอทีวีเนี่ยยังไม่ได้จดยกเลิกนะครับ ยังไม่ได้จดยกเลิกการทำบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของบริษัทเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์ว่าทำสื่ออันนี้คือผิดนะครับอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกนะครับหรือเป็นคนที่บอกว่าเฮ้ยไอทีวีเป็นสื่ออยู่แต่ซึ่งอย่างที่บอกว่าตามข้อมูลเนี่ยไอทีวีเนี่ย ที่ยังไม่จดยกเลิกบริษัทเนี่ยเพราะยังมีเรื่องฟ้องร้องนะครับกับรัฐบาลไทยอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทุกคนยกขึ้นมาว่าเอ๊ะไอทีวีเนี่ยยังไม่ได้ยกเลิกไงยังไม่ได้จดทะเบียนยกเลิกบริษัทเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นสื่ออยู่และอีกอันหนึ่งก็คือว่าเมื่อเป็นสื่อแล้วเนี่ยถือหุ้นเนี่ยว่าจะมากจะน้อยนะครับว่าถือเพียงแค่ เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็ถือว่าถือนะครับตามกฎหมายซึ่งแน่นอนครับว่าก็อยู่ที่นะครับทั้งหมดว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะวินิจฉัยออกมาอย่างไงก็อย่างที่บอกว่า ต้องดูนะครับเราไม่รู้หรอกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาไงแต่ถ้าดูข้อมูลจากศาลปกครองสูงสุดที่เคยวินิจฉัยมาแล้วศาลปกครองเคยวินิจฉัยมาแล้วหรือแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยออกมาแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการจำนวนหุ้นเนี่ยก็มีผลตรงที่ว่า คนอื่นๆนะครับที่โดนในการถือหุ้นเนี่ยแต่ถือน้อยมากศาลก็ตัดสินไปแล้วว่าเอ้ยมันไม่สามารถครอบงำสื่อได้ซึ่งแน่นอนครับศาลปกครองสูงสุดก็เคยวินิจฉัยแล้วว่า ITV เนี่ยไม่ได้ประกอบกิจการสื่อทั้งที่ ITV เองนะครับก็ยังจดทะเบียนอยู่นะครับยังจดทะเบียนอยู่แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจดทะเบียนก็เป็นสื่อแต่เขาบอกว่าไม่ได้ประกอบกิจการสื่อแล้วเนื่องจากว่านะครับในการที่ ITV เนี่ยยังไม่ยกเลิกกิจการเนี่ยเนื่องจากว่ายังมีการฟ้องร้องเกี่ยวกับ เรื่องของกับทางรัฐบาลไทยอยู่ซึ่งแน่นอนครับ ก็แล้วแต่ครับใครที่ชื่นชอบ ทางคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลก็จะเอาข้อมูลมาสนับสนุนว่าเอ๊ะมันไม่ใช่สื่ออยู่แล้วแต่ส่วนคนที่อยากให้คุณพิธาโดนตัดสินก็พยายามหาข้อมูลมาแล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติสุดท้ายแล้วศาลจะเป็นผู้ตัดสินนะครับลงความเห็นว่านะครับจะเป็นยังไงและนะครับจะตรงกับใครเท่านั้นเองนะครับก็คงต้องต่อติดตามกันครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ